สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับก็วันนี้นะครับช่างเป้มีงานเป็นตัว notebook นะครับเป็น Lenovo G770 นะครับเครื่องนี้มาในอาการ เมนบอร์ดช็อตนะครับเครื่องเปิดไม่ติด นะครับเวลาเราเสียบตัว กระแสไฟไปเนี่ยไฟจาก 20 โวลต์นะครับจะตัดเหลือประมาณ 5 โวลต์นะครับ แสดงว่ามีตัวที่มันช็อตอยู่นะครับภายใน ตัวเมนบอร์ดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรามา เช็คกันดูนะครับว่าจุดที่ช็อตเนี่ย มันเป็นตรงไหนนะครับแต่ว่าอันนี้ผมซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคการซ่อมนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะ จุดที่มันช็อตนะครับจุดที่มันช็อตเนี่ยมันจะอยู่ตรงชุดลายไฟตรงนี้นะครับจะเป็นชุดลายไฟที่เป็นชุด V in นะครับ V in ที่เป็นชุดไฟเลี้ยงหลักเลยนะครับในอาการที่จาก 19 โวลต์เนี่ยตัดเหลือ แค่ 5 โวลต์เนี่ยเราเช็คตัวไฟ V in นะครับหรือว่า พวก PP bus นะครับถ้าเป็น notebook เนี่ยจะใช้ ชื่อว่า V in นะครับแล้วก็แบตเตอรี่พัดนะครับ จะมี 2 ชื่อนี้นะครับ โอเคผมก็จะทำการวัดโอห์มนะครับวัดค่าโอห์ม ตรงที่มันเป็นลาย V in นะครับ ตอนนี้ค่าโอห์มตรงลาย V in นะครับจะได้เป็น 10 m โอห์มนะครับตอนนี้ก็ค่อยๆตกลงไปนะครับเหลือ ประมาณ 5 m โอห์ม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะช็อตลง 0 โอห์มเลยนะครับ 0 โอห์มก็คือไม่มีแรงดันไฟไหลผ่าน แต่ว่าตอนนี้ค่าโอห์มกลับมาปกติแล้วนะครับ วิธีหาจุดเสียนะครับ ว่าจุดเสีย ตรงไหนเนี่ยมันช็อตเนี่ยก็ต้อง ใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับก็คือ ต้อง มีตัว DC power นะครับในการจ่ายไฟนะผมก็ จะมีตัวสายนะครับแบบนี้นะครับในการจ่ายไฟ ผมก็จะเอาอันนี้นะครับต่อเข้า DC power นะครับโดยการจ่ายไฟเข้าไป 3 โวลต์ เริ่มจาก 3 โวลต์นะครับเพราะว่า มันอาจจะช็อตเข้าไปลายอื่นได้นะครับก็ต้องใช้ไฟต่ำ นะฮะ ผมก็จะทำการ สีดำนะครับก็จะจิ้มไปที่กาวนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับผมก็จะ มีเข็มแบบนี้นะครับ ในการหาตัว จุดช็อตนะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มทำการจ่ายไฟนะครับแล้วก็ปรับไฟไปที่3โวลต์นะฮะแล้วก็ทำการจ่ายไฟเข้าไปได้เลย จ่ายไปตรงลายไฟที่มีการช็อตอยู่นะครับ สมมติว่าช็อตตรงนี้นะครับก็ทำการจ่ายไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็คอยดูกระแสนะครับแล้วก็ค่อยๆ คลำหาจุดเสียนะครับว่าจุดไหนนะที่มัน มีอาการร้อนนะครับ อย่างตัวนี้ผมก็ไปเจอ MOSFET นะครับที่ ควบคุมในเรื่องของชุด
อ๋อมันรักเครื่องอ๋อ
ที่เป็นชุด V-in นะครับแล้วก็ชุดแบตเตอรี่นะครับ
แล้วก็เปิดอันนี้
ถ้าดูตาม boardview นะครับ
เปิดไม่ติดแล้วครับ แต่ว่า หน้าจอ
ถ้าดูตามตัว schematic นะครับจะมี
เดี๋ยว
ลายไฟตรงนี้นะครับที่เป็นตัว
อ่ะลองเปิด
PL301 ตรงนี้นะครับ
เปิดมันก็ขึ้นชื่อ
ตัวที่มันช็อตเนี่ยจะช็อต2ตัวนี้นะครับเป็น PQ313 นะครับแล้วก็เป็น PQ310 นะครับชุดนี้จะเป็นชุดไฟที่ผลิตไปให้ตัวแบตเตอรี่พัดนะครับแล้วก็ ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวไฟ V-in นะครับนี่เข้าไปเลี้ยงตัว V-in ด้วยนะครับ ซึ่งตัว MOSFET เนี่ยมันมีอาการช็อตอยู่นะครับทั้ง2ตัวเลยเนี่ย ทำให้ตัวลายไฟนะครับไม่สามารถปล่อยไฟให้กับ V-in ได้นะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ตรง ทางด้านนี้นะครับนี่ อยู่คู่นี้2ตัวนะครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราเปิดเทสเครื่องดูกัน
เป็นยูทูบ
จุดนี้ช็อต2จุดนะครับ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ผมจะใช้ตัวน้ำยาล้างบอร์ดนะครับแล้วก็ ทำการล้างคราบที่เป็นคราบ น้ำยานะครับ เปิดได้อยู่นะ
มันแสงขึ้นนะแต่เมื่อกี้เปิดแล้วภาพมัน ค่อยๆเฟดขึ้นมา ไม่รู้ว่าจอ
อันนี้พี่เขามาเช็คเหรอ
ไม่รู้ว่าจอมันเสียได้คุยมาก่อนปะ
อะไรนะ
ได้คุยมาอะไรแล้วอะไรรายละเอียดมาก่อนปะ
จำไม่ได้
เออน่าจะจอเสียไลน์ และ
โอเคตอนนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว เรามาลองเปิดเทสกันดูดีกว่านะฮะ
ต้องกดเปิดปะของพี่นะ
ไม่ต้องนะไม่มีสวิตช์ ต่อ HDMI ไม่ได้หรอ
มันมีที่ไหนนะพอ
มีดิ
ตัวนี้ไม่มี
นี่เหรอ
ก็งงปกติมันจะมีอันนี้ไม่มี
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเสียบตัวสายชาร์จนะครับเข้าไปแล้วก็ เดี๋ยวจะมีตัว มิเตอร์นะครับ
โอเครู้เรื่อง
ในการกดเปิดเครื่อง ผมจะใช้ตัวมิเตอร์ในการกดเปิดเครื่องนะครับ
เครื่องนี้จอเสียครับช่างชู ผมต่อจอนอกออก
ปรับไปเป็นโหมดไดโอดนะครับ
แบตมันคงหมดมั้ง
เปิดได้อยู่ครับ
นะ
ตอนนี้โลโก้ขึ้นมาแล้วนะครับ
อ๋อข้างในข้างไหนครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับก็เดี๋ยวถ้าเราใส่ฮาร์ดดิสก์ก็น่าจะเข้าตัว Windows ได้นะครับตอนนี้ก็เปิดติดขึ้นภาพแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปทำการ
หรือไม่ก็เอาไปก่อน
ประกอบเครื่องนะครับ
ค่อย หรือค่อยว่ากันใหม่
ได้ น่าจะจอเสีย
บางทีมันก็ขึ้น บางทีมันก็ปุ๊บขึ้นมา
คือปกติใช่ไหมตอนนี้ขึ้นมา
อืม
เพราะต่อจอนอกปกติมา รอยจอเพิ่งเปลี่ยนไป
อืม
จอเพิ่งเปลี่ยนไป ซีลฟิล์ม
นานแล้ว
ถ้ามันนานมันก็เริ่มเสื่อมมันก็เสียได้บางทีบางคนมันจะเป็นแบบ จุดดำๆเป็นคราบดำๆมันก็มองไม่เห็นเลย
หรือว่าไม่สบายเสียใจก่อนเอาไปก่อน
ได้
ชัวร์แล้วใช่ไหม
ก็เปิด test แล้ว
เทสแล้ว
ใช่ครับก็ถ่ายรูปส่งให้
อืม โอเค
แล้วเครื่องนี้ จะผมลองเช็คดูไหมครับ
ได้
ได้ครับเดี๋ยว รอเอกสารแป๊บ
อ๋อโอเค
ต่อไปก็ใส่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ
แล้ว มันรอนาน
ฮาร์ดดิสก์น่าฮาร์ดดิสก์มันช้า
อืม รู้สึกอันนี้เขา ตกในร่องเก้าอี้ เครื่องบินอ่ะแล้วเขาขยับปุ๊บ
น็อต
แตกหมด
อย่างตัวน็อตเนี่ยมันไม่ได้ยึดแล้ว
อืม
มันเข้าบอร์ดไม่ใช่ ผมว่าน่าจะแบบบวมแน่
อืม
โอ้ครับ
ส่วนใหญ่ยังเก็บได้ดีอยู่นะ
บางทีมันบวมแต่ใช้ได้ก็มี
โอ้ใช้ได้มองเห็น ใส่แว่นไม่เห็น
เขาให้ password เครื่องนี้มาไหมครับ มี password มา
สวัสดีสิ
อ๋อเหมือนกับอันเดิมเลยใช่ไหมครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
ผมก็
ของผมเอง
อ๋อ
แต่กับที่เขาโลมา
อ๋อซื้อซ่อมอย่างเงี้ย
ต่อไปก็เริ่มขันน็อตรอบ ตัวเครื่องนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เขาไล่ราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวผมแจ้งราคาอะไรมาให้อีกทีนึง รบกวนเซ็นส่งทางนี้ให้หน่อยนะ
โอ้แล้วอย่างหนึ่ง ไม่รู้จะ มันจะใช่ปัญหาเครื่องหรือเปล่า เหมือนมันความร้อนมันสูงอะ
ร้อนเร็วใช่ไหมครับเดี๋ยวลองผมว่าน่าจะเป็นเพราะฝุ่น
พัดลม
เดี๋ยวลองดูก่อนลองทำความสะอาดเปลี่ยนซิลิโคนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยดูก่อนว่ามันจะหายไหม รบกวนเซ็นให้หน่อยนะครับตรงนี้โอเค เรียบร้อยครับนี่ใบรับเครื่องครับยังไงผมแจ้งอะไรไปนะครับพี่
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการเปลี่ยนตัวซิลิโคนระบายความร้อนด้วยนะครับเพราะว่า ของเก่าเนี่ยจะค่อนข้างจะแห้งเลยนะครับตัวซิลิโคนนะครับทำให้ ตัวเครื่องเนี่ยระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเห็นของเดิมนะครับก็จะแห้งแบบนี้เลยนะครับ เป็นซิลิโคนวิ่ง นะครับ ตอนนี้ก็ทำการหยอดซิลิโคนนะครับใส่ตรง กระจกนะครับของตัว CPU นะครับแล้วก็การ์ดจอ ใส่เฉพาะตัวผิวกระจกด้านบนนะครับ แล้วก็ทำการใส่ซิงค์ระบายความร้อนนะฮะ พอลงล็อกแล้วก็ ขันน็อตนะครับให้เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ใส่ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ใส่ตัว ฝาครอบนะครับด้านหลัง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดเครื่องดูอีกรอบนึง ตอนนี้ก็เปิดขึ้นหน้า user ได้แล้วนะครับ ก็สรุปคร่าวๆนะครับ เครื่องนี้ที่ทำการแก้จุดช็อตไปเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดไฟ V in นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ซึ่งมี MOSFET ช็อตนะครับ อยู่ทั้งหมด 2 จุดด้วยกันนะครับ ไปอยู่คู่กันเลย นะครับทำให้ตัว ไฟนะครับที่ปกติจะต้องเข้า 19 โวลต์เนี่ยตัดเหลือ 5 โวลต์นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งในอาการนี้มีโอกาสที่จะทำให้ตัว CPU เสียด้วยก็มีนะครับ ในอาการที่ไฟ 19 ช็อตเข้าตัวเมนบอร์ดนะครับ บางทีไฟอาจจะเกิน นะฮะ ก็ต้องดูเป็นเคส by เคสไปนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ช่างเป้ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ ผมร้านเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 สาขาด้วยกันนะครับ มีสาขา Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ เดอะมอลล์ บางแค เดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับผมถ้า ลูกค้า ต้องการงานด่วนนะครับ รอรับได้เลยก็ ลองเข้ามาที่ออฟฟิศสำนักงานใหญ่ก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ